สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukan Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukan Channel จะชวนทำอาหารเกาหลีค่ะ ต๊อกโบกีชีสยืดค่ะ ไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยค่ะ เตรียมหั่นเบคอนนะคะ เป็นชิ้นพอดีพอดีคำแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ซอยหอมหัวใหญ่นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ นำเส้นต๊อกค่ะ มาแช่น้ำไว้ค่ะ พริกป่นเกาหลีค่ะ แล้วก็ซอสโคชูจัง วัตถุดิบเราครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยต้มไข่ 3 ลูก ขูดแครอทนะคะ เป็นฝอยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ มีกิมจินะคะ ที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ หมูยอค่ะ แทนปลาเส้นค่ะ ซอสโคชูจัง เส้นต๊อกโบกี พริกป่นเกาหลี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู ซอสถั่วเหลือง หอมหัวใหญ่ น้ำตาลทราย แครอท ต้นหอมค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็ครบแล้วนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ต๊อกโบกีชีสยืดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่หอมหัวใหญ่ลงผัดให้หอมค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่เบคอนลงไปค่ะ ผัดให้หอมกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กระทะเขาไหม้ค่ะ รอจนหมูสุกค่ะ หมูยอแผ่นนะคะ เราใช้แทนปลาเส้นนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ รอจนเดือดค่ะ ปิดฝาเดือด สุก เติมเครื่องปรุงเลยค่ะ โคชูจังนะคะ เอาไปเลย2ช้อนโต๊ะ หมดแล้วนะนิดหน่อย ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้ พริกป่นเกาหลี1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวค่อยดูก่อนนะคะว่ามันเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เราจะเริ่มแดงๆแล้วนะคะ เพราะว่าโคชูจังนะคะ แดงจากโคชูจังนะคะ แล้วเราก็ชิมรสนะคะได้เลย ว่ายังไม่เค็มนะคะ ใส่ไปอีก2ช้อนค่ะ ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เส้นอีกนะคะ เส้นต๊อกค่ะ ใส่ลงไปเลย 1 2 กะสัก4ที่นะคะ ต้มเส้นต๊อกให้สุกค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็เติมพริกป่นเกาหลีไปอีก1ช้อนโต๊ะ อันนี้ความเผ็ดก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมเป็นน้ำส้มสายชูลงไปได้เลยนะคะ ปิดให้เส้นต๊อกสุกค่ะ นี่นะคะความเข้มข้นของเขา ว้าว น่ากินมากค่ะ นี่นะคะ ต๊อกโบกีนะคะ ต๊อกโบกี ชิมได้เลยค่ะ อร่อย ใส่ความเปรี้ยวไปอีกนิดนึง เทน้ำส้มสายชูทั้งหมด2ช้อนนะคะพริกป่นเกาหลี2ช้อน โคจูจัง2ช้อน ที่ขาดไม่ได้นะคะกิมจิค่ะ ใส่ลงไปเลยกิมจิที่เราทำไว้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเปรี้ยวเราก็ทิ้งไว้นานๆหน่อยนะคะแต่นี้ทำได้2วันนะคะ ก็เอามาใส่ ต๊อกโบกีเลย เพราะว่าเป็นคนชอบกินผักนะคะ จะใส่เยอะหน่อย รอให้เดือดให้ผักสุกนะคะอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ นี่นะคะต๊อกโบกีของเราก็เดือด น่าทานมากๆค่ะทุกคน ให้ดูนะคะให้ดูนะคะสีสันสวยงามนะคะหลังจากที่เราใส่กิมจิไปแล้วก็ยิ่งสีแสบ สีแบบออกส้มๆไปใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตัวต๊อกโบกีเราก็จะมีความนุ่มนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีความหนืดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะเป็น หอมนะคะกับตัวแครอทค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะไปโรยชีสนะคะมอสซาเรลลาชีสแล้วก็เอาไปอบกันค่ะ คือขั้นตอนนี้นะคะใครไม่ใส่ชีสก็ได้นะคะคือสำเร็จเสร็จได้เลยนะคะแต่ถ้าใครจะใส่ชีสก็เอาชีสนะคะขูดๆเป็นเส้นแล้วก็โรยแล้วเสร็จแล้วก็ไปอบประมาณ 1-2 นาทีนะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่ผักเลยจ้า ว้าวสวยงามนะคะมีสีเขียวๆของถั่วอะไรนะ นิดนึงอย่ามัวแต่แบบโม้นะคะก็จะแบบติดก้นกระทะนิดนึงนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตักใส่ชามเสิร์ฟนะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะนี่ค่ะ ใส่ไข่ไปแล้วอุ้ยนะ3ลูก ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ4อะไรนะตอนแรกว่าทำ3ชามก็เลยต้มไข่แค่3ลูกอันนี้มันน่าจะได้ประมาณ4จานนะคะ <laughs> ขาดไข่ไป1ลูกค่ะ ทุกคนต๊อกโบกีนะคะของเราก็เสร็จแล้วค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่ชีสยืดนะคะเดี๋ยวเราทำใส่ชีสยืดให้ดูอีกชามนึงนะคะมีไข่ด้วยค่ะแล้วก็ใช้หมูยอแทนปลาเส้นค่ะมาชิมกันเลยค่ะ น้ำมีความ เขาเรียกรสชาติของโคชูจังนะคะแล้วก็พริกเกาหลีค่ะแล้วก็เปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะของน้ำส้มค่ะ ตัวหมูยออร่อยค่ะ เราชิมนางเอกของเรานะคะนั่นคือเส้นต๊อกค่ะ เส้นต๊อกนะคะก็จะมีความนุ่มๆค่ะ อร่อยมากค่ะ ทานคล้ายๆกับก๋วยจั๊บแต่ว่าก๋วยจั๊บเขาจะไม่เหนียวเท่านี้นะอันนี้เขาจะมีความหนึบก็ความเหนียวนะคะ คือต้องดูนะคะบางร้านเขาก็จะแบบตัดแบบเส้นยาวอันนี้ตัดแบบเส้นยาวนะคะบางร้านเขาก็จะตัดแบบเส้นสั้นค่ะ แต่ว่ารสชาติก็เหมือนกันนะคะก็วิธีทำก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ชีสยืด
มันแบบ หนึบๆในปากค่ะอร่อยมากๆค่ะ ถ้ายังไงก็ลองไป หาวัตถุดิบแล้วก็ลองทำกันดูนะคะ นี่นะคะวันนี้เราเพิ่มไข่ขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าปกติเราไม่ได้ทำไข่นะคะ
ไข่ไม่มี
แล้วก็เดี๋ยวทานกิมจิกันหน่อยกิมจิที่เราทำกันนะคะ ผักมีความสดค่ะเพราะว่าเราทำเองนะคะ ก็นี่นะคะต๊อกโบกีค่ะใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะครั้งต่อไป Jarukan Channel จะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน ว้าว ว้าวดูนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ ให้ดูเส้นต๊อก เส้นต๊อกอันนี้ขาด เส้นต๊อกนะคะดูนะคะ เดี๋ยวเอาเส้นต๊อกไปตรงนี้นี่อันนี้เส้นต๊อกนะคะเขาจะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ไข่นะคะ แล้วก็น้ำเราก็ไม่ต้องแบบเยอะมากนะคะเป็นคลิกๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ลืมทำแบบใส่ชีสให้ดูนะคะเราก็จะขูดมอสซาเรลชีสนะคะใส่แบบนี้เลยค่ะเป็นชีสที่ใช้ทำพิซซ่านะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็นำไป อบในไมโครเวฟค่ะไฟ800องศาค่ะนานประมาณ1นาทีค่ะ ก็จะได้ชีสยืดประมาณนี้เลยค่ะตัวชีสยืดนี่ลูกสาวชอบทานนะคะแต่ตัวแอดมินเองไม่ค่อยชอบนะคะอันนี้ลูกสาวทำทานเองเลยค่ะ ก็ลองไปหาทำทานกันดูค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ